นะครับตำแหน่งในการดีดมือขวาเช่นกันนะครับ เวลาเล่นโซโล่เสียงมันก็ไม่เท่ากันเหมือนกัน ฟังเนื้อเสียง มันเป็นความมหัศจรรย์ของอะคูสติกนะเพราะฉะนั้นกีตาร์ตัวเดียวกันเสียงมันออกจากมือมันเลยไม่เท่ากันเลยเพราะแต่ละคนมันมีตำแหน่งการดีดต่างกัน เรื่องของน้ำหนักอีกนะครับ เราก็เลือกเอาเดี๋ยวมันก็เล่นจนชินมันก็จะมี sound ที่เราชอบ โซโล่ห้าวๆก็โซโล่ใกล้ๆ bridge หน่อยมันก็มีความตึงสูงที่ไม่ต้องดีดแรง โซโล่นุ่มๆก็ใกล้ๆ fingerboard นะครับลองดู